มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ไปเที่ยวพักผ่อนทีไร น้ำหนักพุ่ง หุ่นพัง กู่ไม่กลับทุกที วันนี้พวกเรามี สาม ทริคง่ายๆ ที่จะทำให้ไปเที่ยวและยังสามารถคุมหุ่นคุมนำ้หนักได้ค่ะ เผลอๆน้ำหนักจะลงด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ทริคแรกไล่ลำดับการกินครับ ทริคนี้เนี่ยส่วนตัวผมชอบมากๆ มันช่วยให้คุมแคลได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ การไล่ลำดับการกินที่ผมหมายถึงมันคือแบบนี้ครับ เวลาถึงมื้ออาหารเนี่ยให้ท่องสูตรนี้ไว้เลยครับ ว่าลำดับการกินของเราคือ หนึ่ง โปรตีนกับผัก สอง คาร์โบไฮเดรต และ สาม ขนมหวานครับ หมายความว่าพอถึงมื้ออาหารเนี่ยยิ่งเวลาเราหิวๆเนี่ยลำดับแรกที่เราควรจะกินเข้าไปก่อนเลยคืออาหารจำพวกที่เป็นผักและโปรตีนครับสองอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสิ่งที่ปริมาณเยอะแต่แคลอรี่ต่ำครับ และโปรตีนกับไฟเบอร์ยังมีคุณสมบัติในการทำให้เราอยู่ท้องและอิ่มไปได้นานขึ้นด้วยครับ มันอาจจะทำให้ทั้งวันเรากินแคลอรี่ได้น้อยลงโดยอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยก็แนะนำให้กินจนรู้สึกอิ่มได้เลยครับ สามารถจิ้มซอสอะไรนิดๆหน่อยๆได้ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามข้อควรระวังก็คือถ้าเราสั่งเนื้อติดมันเยอะๆ หรือชุบแป้งทอดเนี่ยแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้แคลอรี่ต่ำนะครับ หรือถ้าเราสั่งผักสลัดมาแล้วใส่น้ำสลัดที่เป็นครีมครีมข้นๆเยอะๆเนี่ยแบบนี้ก็อาจจะแคลอรี่ไม่ได้ต่ำเช่นกันครับ สรุปคือลำดับแรกเนี่ยให้เราพยายามกินโปรตีนแล้วก็ผักเข้าไปก่อนนะครับ จนเรารู้สึกอิ่มได้เลยครับ
ต่อมาลำดับที่ สอง คือคาร์โบไฮเดรตหรือว่า carb นั่นเองค่ะ เช่นพวกข้าว ขนมปัง เส้นต่างๆ เป็นต้นค่ะ ซึ่งพอเราเริ่มอิ่มจากการกินโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์มาพอสมควรแล้วเนี่ย จะทำให้เรากินอาหารพวก carb เนี่ยได้น้อยลงพอสมควรเลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถกิน carb ได้ตามสบายเลย ซึ่งจริงๆแล้วอะ carb ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ใช่ของทอด ไม่ใช่ขนมปังที่ทาเนยเยอะๆแบบเนี้ย แคลอรี่มันก็จะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงจนเกินไปค่ะ
และลำดับสุดท้ายคือขนมหวานครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แคลสูงมากๆในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยด้วยครับ แนะนำว่าถ้าใครที่ไม่ใช่สายของหวานเนี่ยแล้วอยากคุมหุ่นมากๆตอนไปเที่ยวเนี่ยก็ให้ตัดไปเลยก็ได้ครับ หรือถ้ากินก็กินนิดๆหน่อยๆพอครับ ยิ่งถ้าเรากินโปรตีนและไฟเบอร์มาเยอะๆแล้วเนี่ยบวกกับ carb อีกเล็กน้อยจากอาหารคาวมาแล้ว จะทำให้เหลือท้องกินขนมหวานได้น้อยมากๆครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะลดแคลอรี่ลงไปได้เยอะมากเลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชอบกินของหวานมากๆเป็นสายของหวานแบบสุดๆเนี่ยพวกเราแนะนำว่าพอกินโปรตีนกับไฟเบอร์เสร็จจนเริ่มอิ่มระดับหนึ่งแล้วเนี่ยให้กระโดดข้ามมากินของหวานเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องไปกิน carb เพิ่มเติมจากของคาวครับ เก็บแคลอรี่มาไว้ลงกับของหวานได้หมดเลยครับ อีกอย่างส่วนใหญ่ในของหวานเนี่ยก็จะมี carb เป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้วด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่า trick นี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ชินกับการกินเนื้อสัตว์เปล่าๆโดยไม่มีข้าวหรือ carb อื่นๆเลย หรือว่าอาจจะไม่อยากไล่ลำดับการกินแบบนี้ ผมก็เลยแนะนำให้กินพร้อมกันเหมือนเดิมได้เลยครับ แค่เน้นให้สัดส่วนของโปรตีน lean ๆกับผักเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มากกว่า carb ก็พอครับ มันจะช่วยให้เราอิ่มและอยู่ท้องนานขึ้นเหมือนกันแน่นอนครับ
ทริคที่ สอง สำหรับคนที่เวลาไปเที่ยวเนี่ยแล้วอยากกินอาหารอร่อย อยากกินจัดหนักจัดเต็ม พวกเราแนะนำเลยค่ะว่า สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราประหยัดแคลอรี่ได้มากๆเลย คือการดื่มเครื่องดื่มศูนย์แคลแทนที่จะไปดื่มเครื่องดื่มที่มีแคลค่ะ คือถ้าใครติดโค้กติดน้ำซ่าๆติดน้ำหวานๆเนี่ยคือสมัยเนี้ยมันมีตัวเลือกที่เป็นแบบศูนย์แคลให้เลือกดื่มเยอะแยะเลยค่ะแล้วมันก็หาซื้อได้ง่ายมากๆด้วยลองคิดตามง่ายๆเลยค่ะถ้าเราเลือกดื่มน้ำหวานปกติเนี่ยกระป๋องหนึ่งขวดหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะปาไปเป็นร้อยแคลแล้วแล้วถ้าเราดื่มทุกมื้อเลยมันก็จะกลายเป็นสามร้อยแคลอรี่ได้ง่ายๆเลยค่ะดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าถ้าเราแค่เปลี่ยนมาดื่มเป็นเครื่องดื่มศูนย์แคลซึ่งมีความหวานเหมือนกันความซ่าเหมือนกันเลยเนี่ยเราก็จะประหยัดโควต้าแคลอรี่ไปได้ถึงสามร้อยแคลเลยค่ะหรือถ้าใครระหว่างไปเที่ยวมี plan จะดื่มมี plan จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยค่ะเราแนะนำให้ใช้มิกเซอร์เป็นเครื่องดื่มศูนย์แคลแทนเครื่องดื่มที่มีแคลค่ะแล้วมันจะช่วยให้เราคุมหุ่นคุมนำ้หนักได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปถึง trick สุดท้ายสำหรับใครที่ยุ่งไม่มีเวลาดูแลตัวเอง แต่ก็มีเป้าหมายที่อยากจะพัฒนารูปร่างของตัวเองขึ้นมา พวกเราเปิดรับ online coaching ที่จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้แน่นอนครับ โดยเราจะดูแลทั้งด้านการควบคุมอาหาร และออกกำลังกาย weight training และ cardio ให้คุณเลยครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถ add ไลน์พวกเราผ่าน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ หรือจะกดลิงก์ใน description ด้านล่างก็ได้เช่นกันครับ
ทริคสุดท้ายสำหรับคนที่อยากคุมหุ่นให้ได้ดีในช่วงเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยคือการขยับร่างกายเยอะๆในระหว่างวันค่ะยกตัวอย่างเช่นว่ายน้ำเล่นน้ำนานๆปีนผาหากิจกรรมที่ต้องขยับตัวทำหรือสิ่งที่ง่ายสุดๆไปเลยค่ะก็คือการเดินเก็บก้าวค่ะเช่นเราอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะเดินให้ถึง เจ็ดพัน ก้าวขึ้นไปอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่สุดท้ายนี้ไหนๆเราไปเที่ยวทั้งทีเนี่ยถ้าใครอยากจะปล่อยชิลปล่อยจอยไม่อยากเครียดมากมันก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะไม่ต้องเคร่งมากก็ได้คือยังไงเนี่ยเราไม่สามารถอ้วนขึ้นภายในหนึ่งอาทิตย์ได้แน่นอนค่ะถ้าเรายังสามารถทำได้ดีในภาพรวมเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาแน่นอนค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยนะคะในวันหยุดยาวนี้วันนี้ก็จบแล้วค่ะถ้าใครชอบคลิปแนวๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แนวนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ